สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นเป็นปรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะร่องมรสุมค่ะเลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะก้าวสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกี๋ยค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมเวลาที่เก้าสี่สิบค่ะตรวจพบเมฆมากค่ะบริเวณปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนบนลงมาถึงภาคใต้ตอนกลางค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรเวลาที่สิบค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันบริเวณจังหวัดระนองและกาชุมพรค่ะการเคลื่อนตัวก็เคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพระเวลาที่สิบค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันหน้าจังหวัดสตูลค่ะการเคลื่อนตัวก็จะเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะวัดได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสที่อำเภอประแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาดูข้อมูลฝนสถานี ยี่สิบสี่ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของเลขว่าค่ะจนถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะมีฝนเล็กน้อยเป็นแห้งๆค่ะโดยวัดฝนสูงสุดได้ สองจุดแปด มิลลิเมตรที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะมาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะส่วนมากจะอยู่ในระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะมาดูกันไปรายจังหวัดค่ะเรียนจังหวัดเพชรบุรีนครศรีธรรมราชปัตตานีสงขลายะลาปัตตานีและกาญจนราธิวาสค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละยี่สิบของพื้นที่และก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะส่วนบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะเรียนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะและกายะลาค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่และก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะอุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ในช่วง สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงด้วยค่ะ มาดูคลื่นลมในอ่าวไทยวันนี้ค่ะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะห่างฝั่งคลื่นจะสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะและการหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ มาดูคาดหมายสภาวะอากาศระหว่างวันที่เก้าถึงสิบห้ามิถุนายนค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะ วันที่เก้าถึงวันที่ สิบห้าเลยค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะมาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะวันที่เก้าถึงวันที่สิบ สิบสามค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะส่วนวันที่สิบสี่ถึงสิบห้ามิถุนายนค่ะจะมีฝนเพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ กดแชร์ให้กับช่องวิดีโอนี้ด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน